สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สหกรณ์การเกษตรของเราเนี่ยเป็นยังไง
ครับสำหรับสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดผมอยากแนะนำนิดหนึ่งว่าในเรื่องของการรูปแบบการทำงานคือทุกคนมีส่วนร่วม
ครับผม
คือสมาชิกทั้งหมดเนี่ย 8,000 กว่าคน
อือฮึ
นะครับถ้าจะนับเป็นในส่วนของอำเภอบ้านลาดเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีสมาชิก ทั้งหมดเนี่ยนะรวมทั้งสมทบทั้งสมาชิกสามัญเนี่ย 12,000 จริงๆแล้วประชากรของอำเภอบ้านลาดจริงๆมีทั้งหมด
ครับผม
14,000 ครอบครัว
อ๋อ
ก็ถือว่า 90% เป็นสมาชิกของสหกรณ์บ้านลาด
ครับผม เกือบทั้งหมด
เกือบทั้งหมด
ครับผมทีนี้สหกรณ์บ้านลาดเรามีวิธีการดำเนินงานยังไงกันบ้าง
คือตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆการเลือกเข้ามาบริหารเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าเขาได้มีส่วนร่วมจากการที่เลือกกรรมการของเขาขึ้นมาเองเนี่ยนะมาบริหารกันเอง
ครับ
แล้วก็มีส่วนร่วมทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นในอำเภอบ้านลาดเนี่ยธุรกิจทั้งหมดขึ้นอยู่กับสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด
อ่า
เป็นหลัก
ครับผมตะกี้แอบรู้มาว่ามีตลาดกลางมีเรื่องของการจำหน่ายสินค้าต่างๆเป็นยังไงครับ
คือตรงนี้เนี่ยนะฮะเขามองที่ว่าผลิตแล้วไม่รู้จะขายที่ไหนก็เลยรวมกันคิดว่าถ้าตั้งตลาดกลางขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
ก็จะแก้ปัญหาเรื่องการตลาดได้
อืม
เพราะในปัจจุบันเนี่ยทุกคนเนี่ยเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยคำนึงถึงการผลิตนำการตลาดแต่มันผิด ต้องดูการตลาดก่อน
อือฮึ
แล้วก็ถึงจะผลิต
อือฮึ
ก็เลยมีแหล่งที่ขายเนี่ยเป็นตลาดกลางที่มีอยู่ทั้งตลาดกลางของพืชผักผลไม้
ครับผม อืม
ตลาดกลางข้าวเปลือก
ครับ
นะแล้วก็มีตลาดเกษตรอินทรีย์
ฮะ
รวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดครับ
หลายอย่างเลย
นอกจากพวกนี้เป็นหลักๆซึ่งเด่นของสหกรณ์นะ
ฮะ ครับผม
ก็จะมีกล้วยหอมทอง
อือฮึ
ซึ่งเราส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักอยู่เนี่ยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือข้าวสาร
ครับผม
นะข้าวสารซึ่งเรามีโรงสีกำลังผลิตวันละ100 ตัน
ครับ
นะครับแล้วก็สีเป็นแบรนด์ของสหกรณ์เองที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นแบรนด์ข้าวสารของสหกรณ์
อ่า การันตีคุณภาพ
ครับรับรองคุณภาพเพราะมีทั้ง GMP
ฮะ
มีทั้ง HACCP ซึ่งเป็นมาตรฐานที่รับรองให้กับโรงสีและข้าวของสหกรณ์บ้านลาดเรา
ครับ
ส่วนหนึ่งๆก็จะเป็นผักผลไม้ที่มีอยู่แล้วก็ Farmer Shop ซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์
อือฮึ
นะซึ่งเรากำลังจะเข้าสู่ AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชูซึ่งจะแข่งขันกับเขาได้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะพืชผักที่ปลอดภัยนะครับ
ประชาคมอาเซียน ครับผม ครับ